โอ้โห นี่ครับ ไอ้ที่ผมบอกกดแล้ววิ่งเร็วขึ้นแหมคุณธัญญาหรือเด็กแว้นเนี่ย อูบ อี เอ็ม พี หุย โอ้
Our construction yard is under attack.
โอ้โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ และในวันนี้ผมจะมารีวิว mod ตัวหนึ่งครับ ที่มันจะทำให้ตัวเกม Red Alert เราเนี่ยกลายเป็นนี่ครับ ดูนี่สิครับ เฮ้ย ดูดิ สวยไหมครับ มันคือ Red Alert สองเวอร์ชันอัปเกรดนะครับเนี่ย ก็ <laughs> ก็ผมพูดไปง่ายมันคือเกม มันคือ mod ตัวหนึ่งของเกม Command Conquer Tiberium สาม ครับ มันทำให้ปลุกชีพ Red Alert สอง ให้ในในเวอร์ชันที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าพวก unit พวกอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ครบนะครับ เท่าที่ผมไล่ดูมานะ พวก unit พวกเนี้ยยังไม่ครบที่จะแต่ฐานที่เราคุ้นเคยนี่ก็มีเยอะแล้วครับ นี่ดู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 อันนี้ฐานแร่นะครับ เป็นไงครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ผมจะไล่ให้ดูทีอันนะ อันนี้ pillbox pillbox ดูตัวใหญ่ดีเนาะ อันนี้ Guardian จี ไอ เหรอ <laughs> เขาดูเหมือนว่า unit มันจะมีข้อจำกัดในเรื่อง engine ของเกมนะ มันเลยทำออกมาได้เหมือนไม่หมด อัน อันนี้ลงแร่ อันนี้ลงรถ แอดเดี๋ยวนะ อันนี้ของใหม่หรือเปล่า Advanced Power Plant จิ๊บ ดูเหมือนเขาจะเพิ่ม unit ใหม่ขึ้นมาด้วยนะ บาง unit นี่ก็ในเกมหลักก็ไม่มีนะครับ อืม อันนี้เราจะมาดู unit ทีตัวเลยเนาะ อันนี้ฐาน ฐานเครื่องบิน ว้าว อะไรเนี่ย Battle Lab โอ้ ไฟฟ้าไม่พอ อันนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า Advanced Power Plant อันนี้น่าจะ Grizzly Tank นะครับ อันนี้น่าจะ Grizzly Tank แต่เป็น เอ้ย เป็น เฮ้ย ใส่คนเข้าไปได้ด้วย อันนี้ ไอ เอฟ วี หรือเปล่า อันนี้น่าจะ ไอ เอฟ วี นะ ดูครับ อ่า ไอ เอฟ วี จริงด้วย ดูสิครับ พอใส่คนปุ๊บ อาวุธเปลี่ยน อ่า เห็นไหม เฮ้ย แต่อันนี้อะไรนะเกีย What เนี่ย นี่น่าจะ Grizzly Tank อันนี้เป็นฐานใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะ โอ้ คล้ายๆกับโรงไฟฟ้าของนิวเคลียร์ อันนี้จะเป็นแทนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือเปล่า อุ้ย อันนี้น่าจะของใหม่ครับฮอ Hello Ground Support ไปเลย ปับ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  โอ้โห ผมว่าภาคนี้มันทำเอฟเฟกต์สวยอ่ะ มันมันควรจะเป็น Red Alert สามอ่ะ แต่มันดันกลายเป็น Command Conquer เอ้ย นี่ conscript อุ้ย conscript อย่างเท่เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฐานเราโดนโจมตีอ่ะเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
Construction complete.
เฮ้ย นี่คือรถตุ๊กตุ๊กเหรอ โคตรเท่เลย เฮ้ย ดูสิครับ เอฟเฟกต์อย่างสวยอ่ะ มันควรเป็น Red Alert สามจริงๆนะ engine เกมเนี้ย แต่เราก็เสียดายสุดท้ายมันก็ <laughs> สุดท้าย Red Alert สามก็ยังเป็นอย่างที่เราเห็นน่ะ อันนี้อุ้ย มี super weapon ด้วย เดี๋ยวนะ ลองสร้างเลเซอร์ไหม เดี๋ยวเราลองสร้างไปทีอันเนาะ ผมสร้างรถแร่เพิ่มดีกว่า เราได้ดูทีตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นฮอ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินนะ อันนี้ฮอขนส่งหรือเปล่าไนฮอค
Insufficient funds.
โอ้โห ผมต้องสร้างมาดูทีอันเลยเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ พาส เฟด อ๋อ นี่จะเป็นยานเรือน้ำสุทันบกหรือเปล่า
On hold.
น่าจะใช่นะ
Construction complete.
ว่ามี sniper ด้วย นี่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 เรามาดูฐานเลเซอร์กัน เฮ้ย สวยใช้ได้เลยนะ ฐานเลเซอร์เนี่ย ใช้ได้ครับใช้ได้ ฐานเลเซอร์ใช้ได้เลย แต่ฐานคนนี่มันดูแปลกๆเนาะ มีโฆษณาด้วย ผมอยากเห็นทุกอย่างเลยอะอันนี้ในอันเนี้ยผมจะมารีวิวของเจ้าตัวฝั่ง Allied ก่อนนะ อุ้ย low power ไฟหมด แต่ดูเหมือนว่ารถแรกเราจะไม่วาร์ปนะครับ เดินอย่างเดียวเลย น่าจะเป็นข้อจำกัดของ Engine เกมนะ ที่มันวาร์ปไม่ได้เนี่ย โอเค ช่างมันครับ เราดูเท่าที่ทำได้ เฮ้ย เฮ้ย ยิงยิงเฮ้ย อันนี้ Mirage Tank โอ้โห โอ้ ผมชอบเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์โคตรเท่เลย แล้ว Mirage Tank มันจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ได้ไงอะ เอามันจะเปลี่ยนได้ไงอะอ๋อ ดูเหมือนว่าเขาเพิ่มอัปเกรดให้ด้วยนะ มันคืออะไรอะโอ้ยอันนี้รถเลเซอร์ อ๋อ อันนี้รถถังเยอรมันครับ Tank Destroyer เออ ผมลืมบอกไปว่ามันไม่ได้มีฝ่ายให้เลือกว่าเป็นอเมริกาเป็นอะไรนะ เหมือนกับว่าเขารวมเขายัดทุกอย่างเป็นอันเดียวกันหมดเลยอะ ทำไมไม่ล่าแทงผมไม่เปลี่ยนร่างหรือว่ามันต้องอัปเกรดก่อน อืม ทำไมมันไม่เปลี่ยนร่างอะ
Upgrade complete. Training.
Upgrade complete อุ้ย หรือว่าที่จริงมันเปลี่ยนร่างแล้วแต่ว่าของเรามันทำให้เหมือนว่าไม่เปลี่ยน หรือเปล่า มันจะต้องเป็นฝั่งศัตรูมองหรือเปล่าครับ จะได้มองว่ามันไม่เปลี่ยน อุ้ย โคตรเท่เลย โอ้โห เท่จริง โอ้โห ไนฮอก โอ้โห ไนฮอกเท่จริงครับ แบ็ค ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันชื่ออะไร เออ ไนฮอกเท่จริง เรา เราสร้างปืนใหญ่ เราสร้างปืนใหญ่
Mine has been depleted.
เรา เราลอง อันนี้
Construction complete.
โหยเท่อะ เฮ้ย นี่รถแร่เหรอ เฮ้ย ผมว่าเอฟเฟกต์มันเท่อยู่นะ เอฟเฟกต์เกมนี้โคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวเราลอง ลองสร้าง ผมจะลองสร้างอะไรหลายๆอย่างให้ดูเลย เอ้ย อันนี้เครื่องบิน เครื่องบินเสร็จละ ไป I let reporting เฮ้ย เหมือนเขายืมฐาน ลืมโมเดลมาจาก Red Alert สามเลยนะ ก็เขาจะทำเองทั้งหมดมันก็คงจะยากไปหน่อยนะครับ ไหนเราดูเครื่องบินตอนบินมาโจมตี อู้ยเท่เท่เท่ผมชอบอ่ะ มันมีควันควันออกหลังด้วย อุ้ยใช้ได้อยู่นะ เอฟเฟกต์อ่ะ แล้วดูปืนใหญ่ครับ ดูปืนใหญ่นะ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ปืนใหญ่ใช้ได้เลย ดูดิ โมเดลสวยอ่ะ รายละเอียดแบบสวยมากจริงนะ เป็น mod ที่ผมว่า เฮ้ยมันเขาลงทุนกับ mod ขนาดนี้เลยเหรอ มันมันขยับขวาซ้ายได้ไหม มันจะขยับขวาซ้ายไม่ได้นะ ผมว่าจะเลื่อนจอเล่นอะแต่ว่ามันขยับไม่ได้ เฮ้ยแต่โดยรวมแล้วผมว่าเท่นะ mod นี้ใช้ได้เลย โคตรดูดี แต่มันก็มีบางอันเนาะ ดูเหมือนเขาจะมี skill ให้ใช้ด้วยนะ deploy ส่งทหารเหรอ อันนี้โดดร่มหรือเปล่า เอ้าไม่ใช่โดดร่ม เป็นเลือกเครื่องบินมาทำอะไรอะ เหมือนเขาจะเพิ่มของใหม่มาด้วยนะ
Construction complete. Insufficient funds.
ไหนดูซิ
Enemy base sighted. Enemy unit sighted. Unit under attack. Unit lost.
อ๋อ เหมือนจะเลือก unit ออกมายิงสักพักหนึ่งนะครับ เรามาดู super weapon กันดีกว่า หุย เท่ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ cooldown เสร็จ ลองใช้ super weapon กัน เท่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 เฮ้ย แล้ว เอ็ม ซี วี เราย้ายได้ไหม
Cancel.
โอ้ อันนี้เป็นโมเดลเดียวกับ unit ของ Red Alert ทรี นะ เนี่ยฐานแม่โมเดลเดียวกันเลย
Enemy unit sighted.
เดี๋ยวผมลองเอารถเลเซอร์ไปไล่ยิงเขาดู
Training. On hold. Cancel.
มีอัปเกรดอะไรให้เยอะแยะเลยเนี่ย Aircraft Frame เหมือนเพิ่มลูกเล่นขึ้นมานิดนึงด้วยนะ
New construction options.
อื
Building.
ม ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ unit เฮ้ย นี่คือ transport รถขนส่ง
Insufficient funds.
แต่เป็นรถขนส่งแบบล่องหนด้วย เฮ้ย เห็นไหมครับ ผมว่า ผมว่าอันเนี้ย อันเนี้ย bug รถเนี้ย bug อันนี้น่าจะไม่ bug นะ
Ore miner under attack. Our construction yard is under attack.
ใช่ไหม อุ้ย ฐานยาแม่โดนโจมตี เอ่อ อันนี้ turret เฮ้ย
Unit lost.
โอ้ย โอ้โห โห เอฟเฟกต์มันสวยจริงนะ เอฟเฟกต์มันสวยจริง อุ้ย ผมบอกเลย เอฟเฟกต์คือแบบสวยจริง
Construction complete.
ว้าว เอฟเฟกต์สวยจริงครับ นี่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  อันนี้ Mirage Tank เอ้า ทำไมเคลื่อนที่อ่ะ ดูดิครับ Mirage Tank เฮ้ย เป็นผมว่าเนียนอยู่นะ แต่ <laughs> ผมว่าใช้ได้
Unit sighted.
อยู่ ใช้ได้อยู่
Insufficient funds. Upgrade complete.
อะไร โอ้ แมงมุมเหรอ เฮ้ย นี่คือปืนใหญ่เรายิงเหรอ เย็ดเค เป็นกระสุนแบบ projectile เลยอะ
Building.
ดูดิครับ เฮ้ย เป็นกระสุนแบบ projectile เลยฮะ
Construction complete.
เฮ้ย ผมว่ามันมันได้อยู่นะ มันได้อยู่นะ ผมว่ามันเท่อยู่นะ mod ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราลองมาสร้างฐานเปิด map ดูไหม
Cancel. Building.
อืม อัปเกรดไม่เสร็จเหรอ นี่อัปเกรดเสร็จหมดหรือยัง ผมลองอัปเกรดเล่นดูแล้วกัน ไหนๆก็มารีวิวแล้วครับ มารีวิวให้หมดเลยเนาะว่าอะไรทำอะไรได้มั่ง
Reinforcements ready.
Reinforcement Ready อ๋อ พออัปเกรดปุ๊บจะมีโดรนออกมาซ่อมรถด้วย ไม่ต้องมีฐานซ่อมรถนะครับ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ Sniper Spot อัปเกรด ทำให้
Construction
ทำให้ sniper เราสามารถตรวจจับไอตัวล่องหนได้ แสดงว่า อ๋อ นี่ไง sniper ผมก็ลืมไปเลย
Upgrade complete.
ไหนๆลองลองเปิด map ดูครับ
Enemy unit sighted.
เรียบร้อยเห็นหมด อุ้ย อุ้ยเท่ใช้ได้เลยนะ เฮ้ย หรือว่าผมต้องทำอีกคลิปหนึ่งในการรีวิวไอตัวฝ่ายโซเวียตแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าไอเกมเนี่ยครับ มันยังไม่รวมครบทุกตัวนะ มันยังไม่มีพวก เอ่อ ผมเขาเรียกว่าไงอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย โซเวียตมีหมา เดี๋ยว เสียงนิวเคลียร์ คืออะไร เขายิงนิวเคลียร์มาเหรอ เฮ้ย อะไรอะ bombard เครื่องบินทิ้งระเบิด
Upgrade complete.
คืออะไร มันคือเครื่องบินทิ้งนิวเคลียร์เหรอ เอาไม่ใช่ bombard เฉยๆ ก็ bombard ตามชื่อ โอ้ย เอฟเฟกต์เท่มาก เฮ้ย เอฟเฟกต์เท่จริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ครับ อุ้ย unit ฐานราบเรามี เอฟเฟกต์ในการเรียกเครื่องบินมารับได้ด้วย เฮ้ย อันนี้เขาเอามาจากตัวเกมหลักเลยนะ เพราะตัวเกมหลักผมเห็นมันก็มีนะ มันมีแบบพวกฐานราบส่วนใหญ่มันจะสามารถเรียกทหาร เรียกไม่ใช่เรียกทหารเรียกไอ้เครื่องบินมารับส่งได้ เอ้ย อันนี้อะไรอะมิกเหรอ ทำอะไรอะ เอ้ย จะระเบิดรถถังเหรอ Mix on the way อ๋อ เครื่องบินสำรวจ เดี๋ยวนะ ฝั่งโซเวียตมีหมา ฝั่งผมไม่มีหมาเหรอ
Low power. Building.
อุ้ยดำเมี่ยงเลย แล้วภาคนี้ครับ เนี่ยผมจำไม่ผิด นี่ มันมีฟังก์ชันในการตัดไฟฟ้าด้วย
Building online. Building.
turret นี่ไปทำอะไร เดี๋ยวผมต้องดูก่อน
Construction complete.
เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องดูก่อน
Enemy base sighted.
อืม
Building.
เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะ mod ตัวเนี้ย
Construction complete.
คือทำออกมาโคตรดีครับ และ turret นี่คืออะไร
Upgrade complete.
เดี๋ยวลองลองสั่งยิงมั่ว มันสั่งยิงมั่วได้ไหมอะ Control Attack
Construction complete.
Control เดี๋ยวผมลองให้มัน ให้มันลองโจมตีดู อุ้ย โอ้โห ปืนใหญ่โคตรโหด เดี๋ยวนะ ปืนใหญ่ในภาคหลัก ผมจำได้ว่ามันไม่ได้ยิงรถเลเซอร์ทีเดียวแตกนี่ ใช่ไหม อ๋อ
Unit lost.
อ๋อ เหมือนกับเขาแยกกันอะให้ pillbox เอาไว้ยิงคน แล้ว turret นี่ให้ไว้ยิงรถแน่ๆเลย ใ ห้ผมเดานะ
Construction complete.
ดูครับดู อันนู้นอันนี้นี่ damage pillbox เห็นไหมมัน damage pillbox เอาไว้ยิงคนน่ะ แล้วเจ้าตัว turret นี่เอาไว้ให้ยิง unit นะครับ ดูดิ ยิงโคตรแรงเลย หยุดหยุด เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ mod นี้ ผมชอบมาก ผมรู้สึกผมชอบเลยตอนนี้ ถึง unit อะไรหลายๆอย่างมันจะไม่เหมือนเป๊ะก็ตามนะครับเฮ้ย เราได้นิวเคลียร์ยังอีกสี่วิ
Select target.
นี่ผมลองใช้ดูนะ คืออะไร Airship Bombard อ๋อ Artillery Bombard Airship อะไร หุ้ย โอ้ ใช้ได้เลยนะ ก็ลองนิวเคลียร์เราลองดูนิวเคลียร์ดูครับ
Target. Warning. Lightning storm created.
หุย โอ้
Is under attack.
Our construction yard is under attack.
โอ้โอ้ หุยทำออกมาโคตรดี หุย Lightning Storm โคตรดีอ่ะ โอ้
Select target.
ลอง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 คือ Lightning Storm ดีมากอะเอฟเฟกต์อะ
Building. On hold. Cancel. Building.
ดีดีจริง ดีจริง
Training.
อันนี้อันนี้ดีจริงครับ ไม่ได้โม้เลย ผมลอง อันนี้ผมสร้างหมดแล้วเนาะ
On hold. Cancel. On hold. Construction complete.
โคตรดีครับ
Cancel. Training.
เออ unit ผมรู้สึกผมยังรีวิวไม่หมดหรือเปล่า แล้วยานเมื่อไหร่จะมา โอ้มาแล้วมาแล้ว Airship เราคุมได้หรือเปล่าอ่ะ โอ้ อันนี้ unit เดียวกับ Red Alert สามไอ Uprising เลยนะครับ เป็น unit เป็น high tier ของ Uprising เลย อ๋อ เป็น ไอพวกนี้เป็นเหมือนกับให้เราเรียกกำลังเสริมมานะ แต่ว่าโคตรแพงเลย แถมมี cooldown ด้วย ผมว่ามันโอเคอยู่นะ แล้วทำไมของผมมันพังหมดเนี่ย
On hold. Cancel.
เอ่อ ผมรีวิวครบยัง อ๋อ นี่ไงเหลือ sniper กับ ทันย่าครับ
An ore mine has been depleted.
อันนี้อะไรอะ activate อ๋อ อุ้ย โอ้โห วิ่งเร็ว <laughs> กดแล้ววิ่งเร็ว อ๋อ อันนี้กดแล้ววิ่งเร็วนะ แล้วนี้อ่ะ อี เอ็ม พี Blast
Upgrade complete.
โอ้หยุดพวกรถ แล้วถ้าเราโจมตีพวกเดียวกัน อืม เขาตัด เขาตัดเอฟเฟกต์แบบระเบิดรถทิ้งนะ อ๋อ มันยังระเบิดได้นี่ แต่ต้องเป็นของศัตรู อืม
Our base is under attack.
อะไรเนี่ย unit ผมถูกโจมตีจากพวก conscript เฮ้ย มีเอฟเฟกต์เลือดด้วยเหรอ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะ
Repairing.
ใครว่าใช้ไม่ได้ผมว่า mod นี้คือเทพเลยนะ อันนี้ spy อันนี้เหมือน Red Alert สามนะครับ มีความสามารถในการทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นพวกเรา อันนี้เป็น sniper นะ โอ้โห ทำออกมาได้สวยจริงครับ เนี่ยผมบอก ผมบอกเลยว่า ไอเกม Command Conquer ทรี Tiberium War เนี่ย มันควรจะเป็นเกม Red Alert สามอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝันเหมือนไปไม่ถึงครับ มันก็กลายเป็นแค่ Command Conquer ทรี Tiberium War แล้ว Red Alert สาม มันก็ออกมาอย่างที่เราเห็นกันอ่ะ ผมเศร้าจริงๆนะ
Select target.
Hornet Strike นี่คืออะไรอ่ะ
Airstrike initiated.
มี Engineer ด้วยนะ เดี๋ยวดู Engineer ด้วย ไหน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 
Unit under attack.
โอ้โห ระเบิดนาปาล์มเหรอ อ๋อ นี่ก็เป็นฝูงเรียกบินธรรมดานะ ลาดบอม ทิ้งระเบิดขนาดแบบเบิ่มเบิ่ม นี่ครับ นี่ครับ spy เดี๋ยวดูนะ เอ้า เหมือนเราปลอมตัวไปฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะ แล้วจะโดนยิงไหม โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้แต่ธัญญายิงโคตรไกลเลย เฮ้ย มีเอฟเฟกต์เลือดด้วย นี่ครับ ไอ้ที่ผมบอกกดแล้ววิ่งเร็วขึ้น แหมคุณธัญญาหรือเด็กแว้นเนี่ย อูบ อี เอ็ม พี <laughs> ผมท่าชอบท่าวางระเบิดเลยดูดิ <laughs> ไอ้เรื่องสองนี่คือมันวิ่งเข้าไปในระเบิดเนาะ อันนี้คือแบบอะไรอ่ะ แบบเอาปืนจ่อเฉยๆ โอ้ย เครื่องบินยิง เฮ้ยผมงงอ่ะ spy มันเลียนแบบ unit ไม่ได้แล้วมันจะเข้าใกล้ศัตรูได้ไงอ่ะ เออ ก็งงดีนะครับ อ๋อวันนี้ก็รีวิวครบแล้วมั้ง ก็รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเราขาด sniper ไปนะ ไหนดู sniper กับ engineer นี่ครับ sniper sniper ก็น่าจะเหมือนกับอันนี้ในเกมหลักนะ โอ้นี่ unit โอ้โห unit stealth คือแบบโคตรเนียน ดูดิครับ นี่คือถ้าเราแบบ เป็นใครไม่รู้แบบมามองผ่านๆเนี่ย ขนาดฝ่ายตัวเองผมยังมองไม่เห็นเลยนะ ไอ้ unit stealth เนี่ย เอ้า เป็น unit stealth แต่โดน sniper ผมโดนสอยไปแล้วอะ ใส่ อันนี้เป็นรถสอยได้หรือเปล่า โอ้นี่เป็นรถสอยเหรอ แล้วอันนี้เป็นรถสอยไหม
Reinforcements ready.
เอ่ออ่าอัน อันนี้ อันนี้ใช่รถสอยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาไอ เอาคนออกกันนะ มัน โอ้โห อันนี้เป็น ไอ เอฟ วี แบบไม่ใช่สอยนะ เป็นรถถังราบเฉยๆอะ แล้วใครใส่อันนี้ไปจะกลายเป็นรถสอย
Unit under
อุ้ย วิ่งไปยิงไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ย วิ่งไปยิงไปได้ด้วย โอ้โห โคตรโกงครับ ถ้า ไอ เอฟ วี วิ่งไปยิงไปได้นะ โกงจริง เฮ้ย นี่อัปเกรด ฮออัปเกรดได้ด้วยอ่ะ โอ้มีอัปเกรดแบบเลื่อนแรงด้วยนะ ต้องเลื่อนแรงถึงอัปเกรดได้ อัปเกรดกระสุนเพิ่มเหรอ เฮ้ย ผมชอบเอฟเฟกต์เครื่องบินนะ ดูดิ โอ้โห เฮ้ย ลำเอียงอะ War Miner ของโซเวียตทำไมมันเท่จัง แล้ว War Miner ผมและรถแร่ผมนี่มัน warp ไม่ได้ไปแค่รถ <laughs> มันเป็นแค่รถตุ๊กๆอ่ะ ดูดิ อุ้ย บ้าบอทำไมรถสอยมันโหด รถขนคนมันโหดจัง ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะ combine กับนี่ด้วยนะ มันเหมือนจะ ดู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 ครับ เหมือนกับว่ามันเอาเอฟเฟกต์ของทหารนี่มาใส่ด้วยนะ ถ้าเราเอาทหารราบออก ถ้าเราเอาทหารราบออก ดูครับ พอ พอเอาทหารราบออกแล้วเหมือนกับว่า อันนี้ไม่มีนะ เอฟเฟกต์แบบ ยิงเป็นปืนกลอ่ะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะ ดูนะ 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 เห็นไหมครับ เหมือนกับว่ามัน เฮ้ย อันนี้เป็นเหมือน mini Battle Fortress อะ ยิงจรวดได้ ยิงอันนี้ได้ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ความโกงใหม่ปะเนี่ย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปด้วยนี้ดีกว่าครับ Lightning Storm
Enemy units warning. Lightning storm created.
โอ้โห โอ้โห เท่จริง คือแบบ Lightning Storm อย่างเท่อะ โอเค น่าจะต้องปิดเกมแล้วมั้ง เดี๋ยวครับเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมเลยนะ ผมจะได้ ลองมารีวิว unit ของฝั่งโซเวียตดูมั่ง แต่ผมว่ามันทำโอเคนะ เอ้ยแต่ เลเซอร์ดูเหมือนยิงไม่แบบสะใจเลยเนาะ ปกติเลเซอร์มันต้องแบบว่า ปิ้ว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 อ่ะ มันต้องยิงทีแล้วมันดูสะใจอ่ะ อันนี้ ออกปลอมเป็นต้นไม้ อันนี้พลาสมา cloak อุ้ยล่องหน unit เพื่อนเหรอ อันนี้เหมือนกับว่ามันบอกว่ามันจะล่องหน unit เพื่อนทั้งหมดอะที่อยู่รอบตัวเรายกเว้นตัวมันเองหรือเปล่า เนี่ย can cloak friendly unit แต่ไม่รู้รวมตัวเองด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมว่าเลเซอร์มันดูไม่เท่เท่าไหร่อ่ะ ก็นะครับ อันนี้ก็จบการรีวิวสำหรับฝ่ายแรกนะ เป็น mod ในเกม Command and Conquer ทรี Tiberium War นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรา และในวันนี้ผมขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ